ไม่มีเลยครับ
อ้าวเชิญค่ะ
หัวโตเลย
ความเปลี่ยนแปลง โอเคค่ะ594เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาตังวาง
ให้แล้ว
เอาตังวาง
ไม่ใช่เราเขียนนี่ดิเราใช้นี่ ต้องเขียนนี่ต้องเขียนนี่
ได้เลยนะ
ที่เล่นเลยดีกว่าแต่ว่าเผื่อไม่
ไม่ต้องใส่แว่นเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมจะเจอใครหมดนะเรา
นี้เรามา
เบอร์อะไร08 7 8 0อะไร พวกนี้เรา07 08 09
และช่างภาพอยู่ไหนขอภาพนิ่งหน่อยขอภาพนิ่งหน่อยขอภาพไหนเดี๋ยวภาพนิ่งเนี่ย
เดี๋ยวสองอย่างเลยครับ
สองอย่างสองอย่างขอภาพนิ่งหน่อย
สองอย่างเนี่ย
คุณทุมพร
ไม่เอานั้นไหมเขียน อะไรนะ เดี๋ยวให้เขาเขียนให้เขาเขียนชื่อ
ตอนบ่ายยังเห็นตูเลยอยู่เลย ตอนบ่ายยังเห็นตูอยู่หน้าร้าน
ของเขาอยู่ที่เดียวกับตัวเองน่ะ คุ้นเหรอ
อยู่ตึกไหน ตึก3เขาอยู่ตึกเดียวกันน่ะ กมน4
น่าจะเอาหัวเราะตอนเราเรียน
เขายังไม่รู้เลยนะ เฟซเขาเฟซมาก็ยังไม่รู้เลย
ที่ เราคุยคำเดียวอ่ะมันไปหมดเลย อาจารย์มาไม่มีเข้าไปสดายุ มีแล้วเขาแอดเข้าไปแล้ว
นี่ จะบอกให้ตรงนะ
อาจารย์อยู่โต๊ะนู้นนะ
ซ่อมไป
ไอ้นี้เพลง
ก็ได้ คราวที่แล้วเรารอให้อาจารย์เปิดก่อนแล้วถึงกินข้าวมาทำไง ต่างคนต่างกินใคร อะไร กินก่อน
จริงๆก็กินไปเลยมั้งเปิดไปเลยไม่ต้องกล่าวแล้ว
ไม่ครับตัดสินใจได้ เดี๋ยว ชุดเดียวครับ
ร้านไปสาวเวียดนาม
ทำไง
ไม่บอกก่อนมาบอกเมื่อวานไม่หาเรา หลังนะโทรไปหาโทรล่วงหน้า เดี๋ยวหาเรา
ล่วงหน้าประมาณ
พอล่วงหน้า ไม่ใช่ล่วงหน้าแล้วก็ลืมไงคราวนั้นก็ล่วงหน้าแล้วก็ลืม
ล่วงหน้าประมาณ3 เดือน
นัสยา
หารพงพัน
หารพันพง
เปลี่ยนจากกลางวันไกล
ชื่อนิกค่ะ ชั้นไหนชั้น 5 ไปไหนอ่ะ มันเป็นเสื้อผ้าเด็กอ่ะ
คนจ่ายตังค์แล้ว
โอ้โห ก็โทรเมื่อกี้เขาบอกเขาติดธุระมาไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาพาราบอยเอามาวางไปว่า
เขาติดธุระ
เขียนแล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลานะครับ 19 นาฬิกานะครับนะ1 ทุ่มตรงเป๊ะนะครับเราก็เลทแล้วนะครับนะฮะ ก็สวัสดีครับนะท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาสู่ณห้องทับทิมนี้แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ปิยวันนะครับท่านอาจารย์ธนิดานะครับ และท่านอาจารย์สดชื่น ท่านอาจารย์ชาญณรงค์นะครับท่านอาจารย์มงคลนะครับท่านอาจารย์ดำรงนะครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเราแล้วนะฮะให้เกียรติให้ ไม่ได้พบปะเจอกันเนี่ยนะครับเรียกว่ามาถึงณเวลานี้ก็ ประมาณ29 ปีแล้วนะครับนะรุ่นสดายุ22นะหรือ เรียกง่ายๆว่า2524นะครับครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่3นะครับที่เราได้ นัดพบปะเจอกันนะครับ ก็หลายครั้งที่เราเจอกันแบบย่อยๆกันบ้างนะครับนะประมาณ20ท่านในกลุ่มกันไว้นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราอาหารเราพร้อมแล้วตอนนี้นะครับเราอยากจะให้เพื่อนๆและท่านอาจารย์เชิญรับประทานอาหารไปก่อนนะครับคร่าวๆนะครับสลับสับเปลี่ยนในการฟังเพลงไป ย่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าท่านการจราจรไม่แน่ใจนะครับเพราะวันนี้มันหลายงานเหลือเกินนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งเยอะมากที่สุดนะเป็นวันดีนะครับนะงานปลุกเสกเยอะด้วยนะครับเสาห้าอีกต่างหาก นะครับเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับทักทายครับโต๊ะหน้านะครับโต๊ะอาจารย์เรานะครับนะเพื่อน
เดียววันที่สอนบัญชีปีสอง ไม่ เรียนนะแต่ของตอนหลัง ตอนปี 2นี่ก็เรียน
มึงแย่แล้ว
เรียนใช่ไหม
เรียนอาจารย์นี่แหละ
งงหนักเลยเนี่ย
ปวดมานี่
ปวดไม่ได้ปวดมันนี่นี่
ปวดพรุ่งนี้ เขาบอกจะมาเหรอ อ้าวถ้ารู้ก็โทรหาเขาดิ
โทรไปดิ
มันไม่มีเบอร์เขาแล้ว
หมาสบายดีนะคะหมาดูขาวขึ้น
ใช้กูตั้งแต่เรียนจนกูแก่แล้วไม่ใช่กู โยโรไปว่าหาว่า
ถอยแล้วก็ชื่ออะไรคะ เก็บตังค์ค่ะโอ้แจ๋วว่ะ ชัดเจนเลยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะนี่ชอบ
นายสมบูรณ์
เพื่อนๆนะครับเชิญรับประทานอาหารไปพลางๆก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับนะมีความประสงค์อยากจะส่งเสียงนะครับไปตามสาย ขอมอบเพลงให้เพื่อนๆทุกคน จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญา ต้องเรามาสัญญา ก่อนเคยรักเคยพักเคยเปลี่ยนผัน ไว้ใจกัน จนแม้วันตกดิน บ้านเดิมเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้น รักดิน ลิงฟ้า นะ ฟังรัก
ค่ำคืน โอ้แม่ไป หัวใจมันถูกลืม ยัง ลืม ตกตก ไกลไปหา ความหมุนเวียน ขอเชิญนักร้องท่านต่อไปนะครับขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับ เชิญพิธีกรครับ
ครับขอบคุณมากครับนะคุณป้อมจานนะครับนะถ้ามีโอกาสผ่านไปที่เขาใหญ่นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะไปพักผ่อนที่นั่นได้นะครับมีกอล์ฟให้เล่นนะครับนะเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็ ดีใจนะครับวันนี้ที่เดินทางมาถึงแล้วจากอุดรธานีคุณเล็กบ้านโชคดีครับนะนิกเนมในเฟซบุ๊กขอเสียงปรบมือนะครับโอ้โห บอกจะมาไม่ได้นะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยครับนะฮะใน Facebook บอกมาไม่ได้นะจากอุดรนะครับนะออกเดินทางแต่ตี 5นะครับนะฮะมาถึงแล้วมาพักอยู่ที่พระราม 6นะครับวันนี้ได้เดินทางมาแล้วหรือจังหวัดตรังมายังจังหวัดตรังส่งเสียงหน่อยครับ จังหวัดตรังระยองคุณเอสมาจากระยองนะครับเอาทุเรียนมาฝากด้วย มังคุดอยากจะให้รอบเช้ามากันเยอะๆนะคุณหนอมนะเที่ยวหน้านะครับให้มาเยอะๆกว่านี้ <laughs> นะครับก็ประธานเยอะนะครับนะก็ ขอความช่วยเหลือไปก็โอเคขอบคุณ ก็มีคุณชัยโรจน์มีทั้งตำรวจทหารเยอะนะครับข้าราชการนะครับเจ้าของกิจการธุรกิจก็มีกันมากแล้วนะครับบัตรมีเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับเราก็เป็นห่วงเหลือเกินอยากให้มากันเร็วไวๆมากเร็วๆนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะ อาหารไปพลางๆนะครับสลับกับเปลี่ยนนะครับเว้นวรรคเป็น ไปเป็นตอนๆไปแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้เราก็ดูแล้วนะครับเลิกผานาทีดีมากทีเดียวเราก็เชิญตัวแทนอาจารย์นะครับหนึ่งท่านขอเรียนเชิญอาจารย์ชาญณรงค์นะครับนะฮะให้เกียรตินะครับเปิดงานกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับ นะครับ รู้ว่าราชดำเนินนะครับวันนี้
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ น้องๆรุ่นสดายุที่น่ารักทุกคน ที่บอกน้องๆก็เพราะเป็นศิษย์เก่าคนนี้ล่ามเนินเหมือนกัน เมื่อกี้ว่าจะลาออกแล้วนะ รุ่น 8ก่อนยังไม่มีชื่อสดายุรุ่นที่ 22 เนาะ นะครับวันนี้รู้สึกยินดีฮะ ปลาบปลื้ม นะ อาจารย์มงคลโทรไปบอกว่า ไอยุทธรุ่นไอยุทธขออนุญาตนะฮะ นะ ก็รับปากทันทีเลยบอกโอเคที่ไหนขอให้บอกแล้วกัน นะครับก็มาได้ ปลาบปลื้มที่พวกเราได้ รวมกันได้นะอย่างอุ่นหนาฝาคั่งพอสมควรถึงแม้เราจะ ห่างกันไปตั้งกี่ปี20 กว่าปี นะครับ30 ปีโอ้โหนะฮะเรามาได้30 คนนี่ปีละคนก็นับว่าเจ๋ง นะฮะแล้วก็หวังว่าคราวต่อไปเราคงจะ มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เมื่อกี้
ครับผม
ตามที่ท่านพิธีกรบอกว่าเรา ก็ขอชื่นชมนะพวกเรา ที่ว่าเมื่อกี้นี้เพื่อนเราเป็น
ครับ
หัวใจ
หัวใจครับหัวใจครับ
นะแล้วเราก็ได้วิ่งเต้นช่วยเหลือกันนะฮะนั่นแหละคือคำว่าเพื่อน
ครับผม
นะครับคือคำว่าเพื่อนแล้วยังทราบต่อไปอีกว่านะฮะประยุทธ์นะมีความคิดริเริ่มบอกว่าเฮ้ยในกลุ่มเนี่ย นะ พวกเรามาถึงตรงนี้บางคนก็ ยิ่งใหญ่ บางคนก็ ยังต่ำต้อยอยู่ เพราะนั้น นะเมื่อกี้ ได้ฟังความ เป้าหมายที่เราจะทำบอกว่าเอ้ยถ้าเราได้รวบรวมกัน มีเงินมีกองทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนเราผู้ที่ขออนุญาตตกทุกข์ได้ยาก อันนี้มันมีบางคนนะฮะอาจจะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลประทานพรให้พวกเราสดายุ
22 ครับผม
22 นะฮะจงมีความสุขความเจริญและขอชื่นชมนะเพื่อนๆที่มาจาก ที่ไหนนะไกลอุดรธานี
อุดร
อุดีธานีปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
จังหวัดตรังระยองครับ คุณเล็กบ้านโชคดีนะครับ
คุณเล็กบ้านโชคดี
ครับนิกเนมใน Facebook นะครับ
เล็กบ้านโชคดีและอีกท่านหนึ่งอีมาจากโคราชที่อยู่
วันเล่ครับพัฒนาวันเล่นะครับสนามกอล์ฟนะครับ
วันแรก นะ เดี๋ยวสักครู่คุณต้องจะเอาบัตรรถมาแจกพวกเรา
ใช่
นะ
พกมาเยอะครับวันนี้
แล้วอีกคนนี้
คุณตุ๊ก
โอเคคุณตุ๊กขึ้น5ขึ้นซ่าโอเคครับก็ฝากพวกเราไว้
ชื่นซ่าครับผม ครับเพื่อนๆหลายท่านเพราะทราบอยู่แล้วว่าอาจารย์มงคลนะครับอาจารย์ยิ้มนะครับก็ท่านก็เคยมานะครับอยู่ในงานเราเมื่อปี 52 นะครับท่านก็ มีความสามารถนะครับหลายอย่างนะครับก็คราวที่แล้วเพื่อนๆก็อยากจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยแสดงฝีไม้ลายมือทางด้านโชว์แซกโซโฟนแต่ไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะขอเชิญอาจารย์ยิ้มนะครับบนเวทีสักนิดนะครับนะฮะพอดีว่างวดที่แล้วก็มีหลายท่านนะครับบอกว่าอาจารย์งวดที่แล้วจะให้อาจารย์โซโล่แซกแต่พอดีแซกไม่อยู่ประจำนำ นะก็ให้อาจารย์
เอาแซก
ไอ้พลาสติก
เล่นพลาสติกเนี่ยนะ
อาจารย์ก็โอ้โห เพื่อนๆนั้นชอบใจกันใหญ่นะฮะแต่วันนี้เราถ่ายมาแล้ว
กลายเป็นตลกไปเลย
3 ปีถ่ายมาแล้ว อยู่ไหนของจริงจริงครับแหมเราไม่เอาแล้วไอ้พลาสติกงั้นไม่เอา
ครับ
พลาสติกเราไม่เอา
พลาสติก
ใช่
เอาของจริง
ของจริงดีมาก
ไม่ได้เป่ามา10 กว่าปีจะเป่าได้อะ
ลองดูแหมไม่เป็นไรครับเล็กๆน้อยๆ
อายลูกศิษย์ตายเลย
โอ้โหลองครับปกติอาจารย์ แทงแคนนี่โรเจอร์ใช่ไหม
ไม่ได้ออกลาบเนินไป15 ปีไม่เคยจับเป่าแซกเลย
อ๋ออาจารย์สวัสดีครับของจริงมาแล้วเนี่ยจะลืมไหม
รู้จักอาจารย์ธนิตไหม
นี่เหรอรู้จักครับ
นึกว่าขึ้นมาแค่ร้องเพลง
อ๋อนี่อยากให้
อาจารย์
ในอดีตนะครับเคยสอนเป่าแซกนะครับวันนี้จะมารื้อฟื้นความทรงจำของอาจารย์
ให้อาจารย์ทดสอบ นี่ระหว่างอาจารย์ ลูกศิษย์พอจะได้ไหม
ลองดูอาจารย์ก่อน
ขอดูอาจารย์แหมนี่15 ปีนะโอ้โห ไม่ต้องจำได้นะครับ ว่าเป็นเพลงอะไร โอ้โหหวานจริงเสียงผู้หญิง แกะกันไปนะครับว่าเนื้อจะเป็นยังไง หวานจริงๆ ไม่มีหลุดสักเม็ด อาจจะมีแหนเหนือติดหัวบ้างนะ โอ้โห หวานมากจริงๆครับระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับไม่หนีกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเลิก อ๋อครับเพลงเก่าๆนะครับอยู่ในยุคเดียวเดี๋ยวเลิกไปนะข้างๆก็ติดต่อมาครับเพื่อไปแสดงอีกห้องหนึ่งนะครับ ว่างงานอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ เสียงเล็กๆหน่อย โอ้โห
รอดรอด
โอ้โหรอดครับรอดครับเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ติดตามไปนะครับเสวนาคุยกันบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับนะถึงเราไม่เจออยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตามนะครับแต่หัวใจเราเหมือนใกล้กันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ บางคนก็ฝึกให้หลานสอนมั่งให้ลูกสอนมั่งนะครับก็ลองดูกันและกันได้ตรงนี้ นะครับดีใจกันเหลือเกินนะครับทุกรอบนะครับที่อยู่ในงานนี้ โดยประมาณน่าจะใกล้ๆ70นะครับยังมาไม่ถึงอีกเยอะนะบัตรยังอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างหน้านะครับที่เรียบร้อย นะครับก็ค่อยเดินทางเพิ่มเติมครับเรียนเชิญครับ ที่2พบหน้าตาแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับทั้งศิษย์และอาจารย์นะครับในวันนี้นะครับด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นนะครับด้วยความสุขนะครับอันมากมายที่มีอยู่ในห้องทับทิมนี้ นะครับก็ดีใจนะครับนะฮะ
ถ่ายรูปกันก่อนครับเอาผมด้วยเหรอเพื่อนๆทุกคนถ่ายรูปกันก่อนเร็ว
วันนี้มาถึงกี่โมงครับเนี่ยครับ
ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะกลัวมาไม่ทันวันนี้
โอ้โหผมมานอน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
กลัวมาไม่ทันไงคะ
เมื่อคืนผมจะมานอนที่นี่กับคุณป๋องเลย
ผมมา
เยี่ยมเลยไหมคะ
แค่แป๊บเดียวขนาดนั้นนานตีเข้ามาก็ปล่อยเขาเถอะตี
เอ๊ะคุณตุ๊กอ๋อที่เป็นดีเจระยองเหรอฮะ
ใช่เหรอ
เนี่ยนะครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริง
ใช่เหรอฮะ
ใช่เหรอ
ทำอะไรมันมีอะไรผิดไม่ใช่
ไหน ขอเสียงนี่นะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักและเคารพ
เออใช่เสียงใช่อ่ะ
โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหมฟัง
เออ
ปกติ
จากเสียง
ใช่ใช่เสียงใช่เออใช่
เสียงนี้นะคะ
มันออกมาจากวิทยุนะฟังอยู่ก็เสียงออกมาในวิทยุนี่ครับเนี่ย
เออเสียงใช่เหรอไหนขอฟังเสียง
คนนี้
เอาตาเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อฟังอยู่ฮะฟังอยู่
ปกติที่ระยองเขาไม่ฟังกันแล้วนะคะ
อ้าวเราอยู่กรุงเทพเราฟังเนี่ย
เขายังฟังอยู่เหรอคะ
ฟังฮะโหฟังทุกวันเลย
ช่องไหนวะ
คือเปิดแล้วยุงไม่กัดอ่ะ
อ๋ออย่างนั้น
คือเสียงมันอู้อี้อู้
ก็เขาบอกว่าวิทยุเราเสียงไม่ดังถ้าเขาหรี่วอลลุ่มนิดนึงนะคะ
โอ้โห การยุง คนเดียว นะเบอร์ยาว66
ถ้าออก62จะเรื่องเลย
ครับแต่วันนี้อย่าลืมนะครับนี่ข้างหลังคุณดูก่อน ก็เชิญอาจารย์ชาญณรงค์มาแล้วขึ้นมากล่าวเปิดแล้วอาจารย์ยิ้มแล้วจะเอาอาจารย์ท่านไหนดีอ่ะ
ขอเชิญอาจารย์นี้ดีกว่าอาจารย์
ได้ยินอาจารย์เขียวเราครับต้องสยองพองขนนะครับนะ
นี่อาจารย์ประจำชั้นนะคะห้ องตุ๊กกระส้มค่ะ
อาจารย์ยิ้มเป่าแซกโซโฟน อาจารย์เขียวเป่าทรัมเป็ต โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เขียวหน่อยค่ะ
โอ้โห